สวัสดีครับคุณดาวคุณนางวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณดาวคุณนางได้เข้ามา ขอมาเยี่ยมชมโรงงานเรา ก็บริษัทกรุงเทพเทคนิค ลอจิก จำกัดก็ขอ ขอบคุณมากๆเลยครับที่ ที่อุตส่าห์อยากจะเข้ามามาดูโรงงานของเราก็เดี๋ยววันนี้ เบื้องต้นเนี่ย ก็ตามแบบที่คุณนางกับคุณดาวได้เอามายื่นไว้ให้เราเราก็ได้ให้ช่างออกแบบไว้ให้ท่านได้เขียนแบบเป็นลักษณะรูปแบบของอ่าลายเส้นที่จะต้องเอาไป ลงในรายละเอียดของการผลิตงานออกมานะครับก็เบื้องต้นก็ตรวจดูก่อนก็ได้ว่าว่าชิ้นงานมันโอเคไหมตามสเปคที่เราต้องการไหม ก่อนที่เราจะไปเยี่ยมชม แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูเป็นทีละแผนกแล้วกันเพราะว่า ของเราก็เริ่มต้นจากห้องนี้เลยห้องใกล้ๆเรานี้ก็เป็นห้องห้องออกแบบ
ค่ะ
ก็คือมันจะมีการกระบวนการออกแบบก่อนที่จะส่งเข้าสู่กระบวนการลายผลิตในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นห้องออกแบบ
ค่ะ
ครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยเขียนแบบก่อนก่อนที่จะส่งออกสู่กระบวนการผลิต เออสำหรับส่วนนี้จะเป็นงานปั๊ม ปั๊มขึ้นรูปชิ้นส่วนต่างๆที่เราจะนำไปประกอบเป็นชิ้นใหญ่ตามแบบนะครับซึ่งจะออกมาจากห้องเขียนแบบแล้วก็แบบที่เราเขียนเนี่ยมาใส่ข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์อ่านี่เป็นตัวอย่างงาน เนี่ยเราจะปั๊มมาเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ ก่อนที่เราจะไปขึ้นรูปพับอีกอะไรอีกแล้วก็จะเป็นงานที่ปั๊มเป็นชิ้นส่วนเล็กๆออกมาก่อนตามแบบที่เราเขียนเอาไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของงานนี้แล้วเดี๋ยวเราไปชมที่นู้นกันต่อครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องที่ เอาไว้ควบคุม การทำงานของเครื่องเลเซอร์ซึ่งเครื่องเลเซอร์ตัวนี้จะมีความแม่นยำสูงมากนะครับแล้วก็เราก็จะเอารูปแบบที่เราออกแบบกันมาแล้วเนี่ย ก็มาเข้าระบบป้อนระบบโปรแกรมตรงนี้เข้าไปแล้วก็ ส่ง ชิ้นงานไปสั่งการด้วยด้วยระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยไปสู่ตัวหัว เลเซอร์เพื่อจะได้ตัดออกมาเป็นชิ้นงานในแต่ละรูปทรงที่ให้มีความแม่นยำแล้วก็มีลักษณะงานที่ละเอียดมากขึ้นนะครับผมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการยิงเลเซอร์ ก็ป้อนโปรแกรมมาจากตัวคอมพิวเตอร์แล้วก็มาสู่กระบวนการของตัวนี้นะครับ ให้ความแม่นยำสูงมากซึ่งเรา ก็ ทำให้ชิ้นงานเรามันมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเชิญในชุดต่อไปครับ ในส่วนนี้ก็เป็นเรื่องของการเชื่อมนะครับก็ตรงนี้จะมีสะเก็ดไฟประกายไฟนิดนึงก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะแต่เดี๋ยวเรา ดูคร่าวๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในจุดต่อไปได้เลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมเป็นอะไรลักษณะอย่างนี้นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นงานการขึ้นรูปนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวไปดูอันต่อไปดีกว่า ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการการทำสีของชิ้นงาน เมื่อเราประกอบการเรียบร้อยแล้วเป็นชิ้นงานเราก็จะมาเข้าระบบการทำสีของการกระบวนการที่เป็นระบบที่ได้มาตรฐานนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ขออนุญาตไปชมในจุดอื่นต่อได้เลยนะครับ